การฝึกกระโดดโหม่ง การฝึกกระโดดโหม่งนะครับ เทคนิคไม่ยากเลย หนึ่งก็คือการเทควิ่งกระโดดยังไงอาจจะให้เทคให้สูงลอยให้สูงนะครับ สอง แดะตัวไปด้านหลังนะเหมือนค้อน ตอกตะปูเห็นไหมยิ่งเหวี่ยง กว้างเท่าไหร่โอกาสที่จะเหมือนกับค้อนตอกตะปู การโหม่งก็จะแรงนะครับเดี๋ยวดูนะครับ โยนมา เทคฮึบ จังหวะนะการเทคตัว การโน้มตัวทำยังไงจะโหม่งให้แรงแล้วก็ตาสายตาต้องดูลูกฟุตบอล หน้าผากนะสัมผัสกับบอลนะครับอย่าให้กลางศีรษะโดนเพราะว่าจะมึนนะครับ คิดว่าทำได้ไหมครับ พร้อมไหม ไปประจำที่เร็ว
Que som é esse, mano, que o povo tá dançando, que vem de lá pra cá?
เอา เริ่ม ฮึบ โยนลอยๆหน่อยฮึบ
Diferente que alucina a gente.
ดีมากนั่นแหละ กางแขนออกด้วยทรงตัว ฮึบโยน ดีมาก
Lá no fundo tá rolando é o som
จังหวะดูฮึบกระโดดดีมากกางแขนออก
de tambor, violino e agogô que não deixa ninguém parado. Lá no fundo tá rolando é o som que vem empurrando o avião metalizado. Tá arrastando.
ฮึบ กระโดด ดีมากกดเข้ามากางแขนออก
Tá todo mundo arrepiado, curtindo o som do avião metalizado.
กระโดดหน่อยวิ่งเข้ามาลูกช้าๆ
Toda a massa, balançando o chão da praça. Todo mundo arrepiado, curtindo o som do avião metalizado. Que som é esse, mano, que o povo tá dançando?
เอามาดูคุณซิโก้ตรงนี้หนึ่งวิธีการ วิ่งเข้าไปหาเทค นะโน้มตัว นะ หน้าผากดูนิดนึงโยนมาเฮ้บวิ่งเข้าไปเทค ดูกางแขนฮึบ กางแขนฮึบ แค่นั้นเองเตรียมตัว
A gogô não deixa ninguém parado.
เยี่ยม วิ่งเข้าไปหา
Que vem empurrando o avião metalizado. Tá
โอเคดีมากดีขึ้นดีขึ้น
balançando o chão da praça. Tá todo mundo arrepiado, curtindo o som do avião metalizado. Arrastando toda a massa, balançando
กระโดด ดี
todo mundo arrepiado, curtindo o som do avião metalizado.
ดีมากดีมาก
Alô, Enio, tira.
ประโยชน์ในการฝึกกระโดดโหม่งนะครับจะมีเทคนิคอยู่หลายๆอย่างด้วยกันนะครับการแข่งขันในแต่ละเกมถ้าเรารู้เทคนิคในการเทคตัวโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะในการแย่งโหม่งก็มีสิทธิ์เป็นไปได้สูงนะครับฉะนั้นเด็กๆทุกคนจะต้องฝึกบ่อยๆเพื่อให้เกิดความชำนาญนะครับ
Tambor, violino e agogô que não deixa ninguém parado. Lá no fundo.